พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย เป็นป้อมปราการ พระเจ้าทรงเป็นความสว่าง ที่เข้ามาในโลกที่มืดมิด และทำให้โลกที่มืดของเรา กลับสว่าง และมองเห็นหนทางข้างหน้าอย่างชัดเจน ไม่มีความหวังไหนในโลกนี้ ที่จะเป็นจริง เหมือนความหวังที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรา ผ่านทางพระเยซูคริสต์ ทรงนำความหวังของพระเจ้า เข้ามาสู่ชีวิตของเรา เช้าวันนี้ให้เราขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ พระองค์เป็นเหตุผล ที่ทำให้เรา อยากมีชีวิต อยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากทำสิ่งดี พระองค์เป็นเหตุผล ที่ทำให้เรามีความหวัง และทำให้เราเอง มองเห็นอนาคต ที่ตาเนื้อของเรา ไม่อาจสามารถมองเห็นได้ แม้ในเวลานี้ โลกเต็มไปด้วยข่าวร้าย คนสิ้นหวัง หลายคนต่อสู้ อย่างไร้จุดหมาย เพียงเพื่อตะเกียกตะกายให้มีชีวิตรอด แต่พระเจ้าเป็นความหวัง และทำให้เราเองนั้น มองเห็น ในสิ่งที่เป็นอนาคตของชีวิตของเรา ตราบใดก็ตาม ที่พระเจ้ายังเมตตาโลกนี้อยู่ โลกนี้ก็จะยังคงมีความหวังต่อไป ตราบใดก็ตาม ที่เรายังติดตามพระเจ้า ความหวังของเราจะไม่มีวันสูญสิ้น ข้าพระองค์ ไม่ได้หวัง ในทรัพย์สินเงินทอง รถรบรถรา แต่ข้าพระองค์หวังใจในพระยาเวห์ พระเจ้าของข้าพระองค์ ทรงเป็นโล่ ที่ป้องกันข้าพระองค์จากศัตรู พระองค์เป็นที่ลี้ภัย ที่ทำให้ข้าพระองค์มีชีวิตอยู่อย่างปลอดภัย พระองค์เป็นคลัง แห่งทรัพย์สมบัติและสติปัญญา ข้าพระองค์จึงเชื่อและประกาศว่า ข้าพระองค์ไม่ได้ขาดสิ่งดีใดๆเลย ในพระเจ้าของข้าพระองค์ หากข้าพระองค์ มีเงินมากมายในบัญชีธนาคาร ข้าพระองค์ก็ไม่ได้ใช้ความเชื่อ หรือความหวังที่ข้าพระองค์มีต่อพระองค์เลย ข้าพระองค์จึงพอใจ ในสิ่งที่ข้าพระองค์มี และข้าพระองค์เชื่อว่า มันเพียงพอ สำหรับการดีทุกอย่าง ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า เราขอบคุณพระเจ้า สำหรับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แม้บางอย่าง ยังไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง หรือหวังใจไว้ แต่เราก็จะยังขอบคุณพระเจ้า ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรก็ตาม เพราะเรา ไม่ได้คาดหวังในสถานการณ์ แต่ความคาดหวังของเรานั้นอยู่ในพระเจ้า วันในที่สุดแล้ว พระเจ้า จะทรงกระทำการอัศจรรย์ให้กับชีวิตของเรา ข้าแต่พระเจ้าค่ะ เช้าวันนี้เราเข้ามาถวาย เครื่องสักการะบูชา คือความรักความเชื่อและความหวังของเราต่อพระเจ้า และเป็นความเชื่อ ที่มีต่อชีวิตของเรา ว่าพระเจ้า จะทรงกระทำให้สำเร็จตามแผนการและน้ำพระทัยของพระเจ้า เราจะไม่ล้มเหลว และเราจะไม่พ่ายแพ้ เราจะไม่เสียเวลามานั่งท้อใจ แต่เราจะชื่นชมยินดี ในความรอดที่พระเจ้าประทานให้กับเราแล้ว เราจะเชื่อฟังพระเจ้า เชื่อฟังพระคำพระวจนะ เพราะผู้ที่รักพระเจ้าก็ให้เกียรติพระคำของพระเจ้า เมื่อปากของเราบอกว่าเรารักพระเจ้า จะไม่ใช่เป็นเพียงแค่ คำพูดเท่านั้น แต่เราจะรักพระเจ้า ด้วย การเชื่อฟัง ด้วยการตอบสนอง ด้วยท่าทีในหัวใจของเราที่ไม่มีใครเห็นได้ แต่เขาเห็นการประพฤติและการกระทำของเรา เขาจึงเห็นได้ว่า เราคือผู้ที่จงรักภักดี และรักพระเจ้าพระยาเวห์ของเรา พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์จะเชื่อ และข้าพระองค์จะอดทนรอคอย เหมือนชาวนาที่รอคอยจะได้เก็บเกี่ยวพืชผลของพวกเขา ทุ่งนาที่เหลืองอร่าม ข้าพระองค์จะเป็นดัง เกษตรกร หรือกสิกร ที่รอคอยผล เพราะข้าพระองค์ได้หว่านความเชื่อของข้าพระองค์ลงมา ในไร่นาของพระเจ้า และข้าพระองค์จะได้เก็บเกี่ยวมัน ข้าพระองค์จะหว่านชีวิต ข้าพระองค์จะหว่านพระพร ข้าพระองค์จะหว่านการช่วยเหลือผู้อื่น และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ทรงช่วยเหลือข้าพระองค์ในยามที่ข้าพระองค์ยากลำบาก ข้าพระองค์จะไม่คาดหวังจากมนุษย์ แต่ข้าพระองค์จะคาดหวังจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพร พี่น้องของข้าพระองค์ เขาเป็นผู้ชอบธรรม เพราะเขามีหัวใจที่ปรารถนาจะเชื่อและเชื่อฟังพระเจ้า เขาคือผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าข้า พระองค์จะไม่ปล่อยให้พระสัญญาของพระองค์นั้น ถูกละเลยหรือถูกทอดทิ้ง พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพระสัญญาของพระองค์ แต่พระองค์จะทำให้พระสัญญาของพระองค์นั้นสำเร็จและเป็นจริง ข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอให้ในเช้าวันนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหว ทรงเคลื่อนไหว ในผู้ที่เชื่อในพระองค์ ขอทรงประทานกำลัง ขอทรงประทานความเชื่อที่มากขึ้นมากจนถึง จุดที่ทำให้พวกเขาเองนั้น ได้รับชัยชนะ ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ขอพระวิญญาณทรงเคลื่อนในเช้าวันนี้ และเท พระคุณของพระองค์ลงมาที่จะช่วยทำให้เราไม่เป็นคริสเตียน ที่ล้มเหลว เพราะเพียงความตั้งใจของเรานั้นมันไม่เพียงพอที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นสำเร็จได้ เราต้องการความช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า ขอพระวิญญาณทรงเคลื่อน ปกคลุมอยู่เหนือธรรมิกชนของพระองค์ ขอพระองค์ทรงประทานกำลังความชื่นชมยินดีอย่างอัศจรรย์ เข้ามาแทนที่ความเศร้าโศก ความกระตือรือร้น ความร้อนรนในพระเจ้า เข้ามา แทนที่ ความเฉื่อยชาในฝ่ายวิญญาณ ข้าพระองค์ขอสั่งให้สิ่งใดๆที่ไม่เป็นสิ่งดี และขัดขวางแผนการของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเรานั้น จงออกไปทั้งหมด เราทั้งหลายที่นี่จะเป็นผู้ที่มีพระพร เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงใช้การได้ เราทั้งหลายทุกคนที่นี่จะเป็นคนที่เติบโต เป็นผู้ใหญ่ในพระคริสต์ เราทั้งหลายจะเป็นคนที่อดทนและรอคอยที่จะได้รับตามพระสัญญา เราจะไม่ ตัดสินใจ โดย ใช้กำลังหรือเนื้อหนังของเรา เราจะไม่สร้างอิชมาเอลขึ้นมาในชีวิตของเรา แต่เราจะสร้างอิสอัคขึ้นมาในชีวิตของเรา เราจะอดทนและรอคอยพระสัญญาของพระเจ้า เหมือนดังที่อับราฮัมรอคอยพระสัญญา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์ทรงเคลื่อนไหว ขอบพระคุณ ที่พระองค์ทรง ฟังเสียงคำอธิษฐานของพวกเรา ขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรง ตอบคำอธิษฐานของพวกเราแล้วและทุกสิ่งที่เราคล้องทูลขอต่อพระเจ้ามันจะเกิดขึ้นพระเจ้าไม่มาช้าไม่มาสายและพระองค์มาทันเวลาเสมอ ขอพระเกียรติทั้งสิ้นเป็นของพระองค์แต่เพียงผู้เดียว ขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน